วันนี้จะไปเที่ยวรถไฟ
ขึ้น
เอาไปขึ้นรถไฟสายสีม่วงกันไปเที่ยว
เย้
กับครอบครัวทั้งบิดาและมารดานะครับสามหน่อ
<laughs>
นี่ชโย ครั้งแรกของบิดานะครับของกระป๋าผมเอง
อืม
จริงเปล่า
จริง
ครั้งแรกจริงเปล่า
เออ
ครั้งล่าสุดนี่นั่งอะไรรถไฟฟ้าชึกชักชึกชัก
ที่ไหนด้วย
อ้าว
ยังไม่นั่งเลย
<laughs> ยังไม่เคยนั่งกี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โห
รถไฟ หลายสิบนาทีหลายสิบนาทีแล้ว
หลายสิบ
หลายสิบปี
หลายสิบปี ทำไปใส่โหเลือกรองเท้าโห
เซียว เออ
วัยรุ่นวัยรุ่น
เออวัยรุ่น
วัยสรุ่น
ต้องใส่รองเท้าด้วย
ไปดิ
วัยสรุ่นจะหมดแล้ว ขึ้นรถออกเดินทางใส่แว่นใส่แว่นนะ
ไปไหม
คนขับไม่ใส่อ่ะ
คนขับไม่มี
มัน มีอันเดียว
นี่หล่อเลย <laughs> ใส่หมวกสองชั้นนะเหมือนใครไม่รู้ดูป่าใส่หมวกสองชั้นน่ะเหมือนใครเลย เหมือนคนข้างหลังเลยอ่ะเนี่ยคนข้างหลังเนี่ย คนข้างหลังไปอย่างเงี้ย เท่
คนข้างหลังก็ใส่
เท่ด้วยเท่
โอ้ร้อน
อาป๋าเลยแล้วอาป๋า อาป๋า อาป๋า นี่อยู่นี่อยู่นี่ถึงแล้วถึงแล้วทางขึ้นทางขึ้น
ขึ้นนี่พ่อป๋าขึ้นนี่
นี่
กระต่ายพ่อป๋า กระต่าย
ได้โทเค็นแล้ววางเลยวางเลย
วางไปเลยป่ะ
ใช่วางวางแล้วก็เอาออกไปเดินเดินเลยเดินเลยเอาวาง
เอาออก
แล้วก็เดินไปเดินไป นี่แล้วก็ของผมจุ๊บ เรียบร้อยเปิดแล้ว อะไรนี่สองนิ้ว ไง
นะ
รางไฮเทคป่ะ
มาสองอันเนี่ย
ใช่สองอันเนี่ยเอาป่ะดีป่ะมีที่กั้นด้วยเดี๋ยวพอรถไฟมาเดี๋ยวมันจะเปิดอาซ่า
ใช่
นู่นมาแล้ว เตาปูน ไม่มีที่นั่งเลย ร้อนนะเนี่ย เป็นไงครับป่ะ ฮะ เงียบไหมรถไฟ
อืม
นี่ปือด้วย
นี่รถไฟไทยอยู่แล้ว
ฮะ
รถไฟก่อนนี่มันดังตายฮะ
นั่งคนเดียวเหงาไหม เหงาอ่ะ
สถานีต่อไป สถานีบางซ่อน ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีแดงอ่อนได้ที่สถานีนี้ Next station บางซ่อน
เป็นไงเร็วปะ นิ่มไหมนิ่มไหมครับ
มันดีกว่าของเก่าเยอะแยะ
นิ่มนิ่ม แล้วก็ไปลงจตุจักรนะครับ ชึบ
ลงอุโมงค์แล้ว
ใช่ ลงอุโมงค์เนี่ยเอาป่าดูดิข้างหลังเนี่ย
ก็ไปดู ลงอุโมงค์แล้ว มองไม่เห็นแล้ว
ได้เวลาคืน ticket แล้ว
ทำไมจอดบางที่เมืองไม่ได้
นะไม่ได้
เอาไปอย่างนี้นะ
เดี๋ยวดูมาก่อนเดี๋ยวดูมาก่อน ชึบขอรอแป๊บนึงใส่ ชึบใบ ชึบ
แล้วไม่คืนอ่ะ
กินนี่ชึบใส่ ไป
มันไม่คืนแล้วมันจบแค่นั้นไงเราซื้อแค่นั้น
มาแอคแอคแอคนี่ นี่วัยรุ่นอยากถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ นี่จับยอดจับยอด จับเอาจับกันไปทะเลเรืองแสงเกาะหมาจู ไอ้จู่หมาจู ได้เที่ยวต่างประเทศฟรีตอนนี้ <laughs> เกาะทำไมอ่ะ <laughs> เกาะทำไมอ่ะ
มือก็จับมือกัน
นี่ จับเนื้อจับตัวกันนะตอนนี้ ได้บัตรมาแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปลงอนุสาวรีย์นี่โอ้โห ยืนเต็มพร้อมเลยไปครับไปแตะบัตรแตะบัตร
เอาด้านหลังเหรอ
เชิบ อันไหนก็ได้อันไหนก็ได้
ได้ไหนก็ได้
ได้หมดได้หมดได้หมด เชิบครับผม เรียบร้อย นี่มี แอลกอฮอล์ ให้บีบให้ฉีด แล้วก็ขึ้นตรงนี้เลยด้านซ้ายครับด้านซ้ายครับ
แค่นี้
เดี๋ยวตอนนี้ให้
นี่ดูแม่น้ำ
บิดาผมนั่งก่อนตอนนี้พอดีคนข้างในเยอะมากอ้าวไม่นั่งเหรอ นี่มองวิวชมวิว <laughs> ตาเลือกเลย ใช่ไหมนี่เด็กเด็กนนท์เข้ากรุงนะ
เด็กนนท์เด็กนนท์
เด็กนนท์เข้ากรุง <laughs> เด็กนนท์
อันนี้เขาเป็นเด็กกรุงเทพนี่เป็นเด็กกรุงเทพ
ใคร อ๋อเด็กกรุงเทพแล้วเหรอโอ้โห
อืม
ส่วนนั้นก็กรุงแต๊ดอะ อ้าว
เห็นรถข้างล่างด้วย
<laughs> ร้อนไหมรถข้างล่างอะ คิดว่าร้อนปะ
ร้อนเนี่ย
ร้อนอะไม่เหลือ
อืม
แล้วเราจะไปไง
เสาร์อาทิตย์คนเยอะ
ไปแล้ว มาถึงแล้วนะครับอนุสาวรีย์ แจกบัตร แจกบัตรครับ อันนี้มันไปให้สอดเข้าไปนะ มันจะกินบัตรเข้าไป
มันกินบัตรเนี่ย
ใช่ใช่กินบัตรกินบัตร
มันไม่ให้บัตรคนไปใช้เลย
ฮะ
มันไม่ให้บัตรคนไปใช้
ไม่ให้ฮะ
เอาคืน
หรือว่าป๋าจะกระโดดออกมาก็ได้นะเก็บบัตรไว้
เอาคืน
อนุสาวรีย์มีไว้ทำอะไรนะ
เอาใส่กระดูกเลย
กระดูกใคร
ทหาร
ทหาร
ที่ไปรบมาน่ะ
ที่มารบ
รูปทหารมันหายหมดน้ำท่วมหายหมดเลย
มีนี่ยังมีอยู่
อยู่ไหน
รูปทหารป้าป๋า
รูปทหารแค่รูปหนึ่งมั้งรูปสองรูป
ใช่ที่นอนกอดขี้หมา
<laughs> เอา
สองทั้งหมด3 คนนะเพียง
สามคนนั่นแหละนอนกอดขี้หมาอยู่
แล้ว เพื่อน ในรูปยังอยู่ปะ
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ไม่เหลือ
<laughs> มาเดินชมวิวฮะ มาเที่ยวแค่นี้ก็ สบายใจนะฮะ ที่ได้พามาเที่ยวเล็กน้อย ถึงปานกลาง <laughs> มีคนเอียงคอมาด้วย ชึบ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  ผู้สูงอายุทั้งสองท่านได้ลงมาแล้วนะ ก้าวแรกบนพื้นอนุสาวรีย์ใกล้แล้ว <laughs> เรียบร้อย <laughs> กำลังควักเงินให้นะฮะค่ารถขอบคุณครับผมค่ารถ63 63มาแล้ววันนี้มาเร็วเป็นไปได้ยังไงนะฮะ เชื่อที่รอที่เดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง สวยงามครับตรงนี้
ป้าป๋านั่งนี้ผู้สูงอายุเขาให้นั่งหน้า
ไม่ใช่อันนี้ที่เน้น
ฮะเอาจิ้มหายแล้วที่เนน
ที่เนนที่เนน อ้าวจะนั่งไหนฮะ
ฝั่งนี้
อ้าวอันนี้คนพิการ
ลงครับ
<laughs> นี่ผู้สูงอายุนั่งนี้เลย
อันไหน
<laughs> มาด้วยรถไฟจบด้วยรถเมล์8 บาทนะฮะ กลับไปที่บิ๊กซีติวานนท์ครับผม ร้อนเปล่าร้อนเปล่า
ฮะ
ร้อนไหม
ร้อน เหงื่อแตกเลย
40 องศา
เออร้อนมาก
คนอยากเปลี่ยนนะฮะให้เสียเวลาไปอีกนะฮะโอ้โหเปลี่ยนมาขึ้น63 แอร์นะครับ เปลี่ยนมาขึ้น63 แอร์เฉยเลยนะครับผมจังหวะนี้
เรามีคอนเทนต์
โอ้โห 100สงสัยหมดแล้ววันนี้เพราะนั่งถูกๆไม่เอา
ขาย ฮะ
นั่งถูกๆไม่เอา
ไม่เอา
แอร์ธรรมชาติ
มันลงไหมเนี่ยแอร์
เนี่ยคนขี้ร้อนก็อย่างเงี้ยนะฮะใครเป็นคนต้นคิดเนี่ย
มาม่า
ธรรมะเลย ห่วย
แม่ดูรถแหก
อันนี้คนละ17 บาทมั้ง หมดพอดี
ช่างแม่มันละ
อ้าว
ช่างแม่ง
ช่างแม่มันเลย
ป้าป๋าเขาบอกว่าช่างแม่แม่นั่งอยู่นี่
อ้าว กลับสู่โลกความเป็นจริงเรียบร้อยครับ
เรา
เยอะ
อะไร
เอานี่ไม่ออกเนี่ย
เอาไม่ได้
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดไม่ได้อะ
เป็นไงบ้างครับป๋าสำหรับการนั่งรถไฟฟ้าในครั้งนี้
สุดยอด
อ้าว แล้วคุยกับใครเนี่ย อ่ะคุยกับม้าด้วย
สุดยอด
แล้วป๋า
ดีมาก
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 ไม่รู้อะไรดีมาก
อ้าวเดี๋ยวมันอาจจะ20 บาทนะเดือนกันยา
อะไรอ๋อ
จะมาซ้ำอีกรอบเปล่า20 บาทตลอดสายแต่ราคาเท่านี้มันก็เหมือนถูกกันนะ
ได้
นี่
สา
ถูกแล้ว
ก็ถูกแล้วไม่แพง
ยสีม่วงอ่ะ
เออมันก็ถูกแล้ว
อืมถูกแล้วลูกแต่ก่อนเนี้ยหมาม้า
28 บาท
อืม
ขึ้นตั้ง40 50
ตอนนี้ช่วงโปร
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยยี่
เอา หลังจากนี้กลับบ้านดีกว่าตอนนี้คนขับหัวร้อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายนี่